คุณรู้ไหมว่า แมวบางตัวมีราคาสูงกว่ารถยนต์หนึ่งคัน วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่า แมวที่แพงที่สุดในโลกคือสายพันธุ์อะไร และทำไมถึงมีราคาขนาดนั้น แมวบางสายพันธุ์มีราคาตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลายล้านบาท เริ่มกันที่สายพันธุ์คลาสสิกอย่างเปอร์เซียน แมวหน้าสั้น ขนฟู ราคาเริ่มต้นหลักแสน เบงกอล แมวลายเสือดูเหมือนหลุดออกมาจากป่า แต่เลี้ยงในบ้านได้ ซาวานาคือการผสมระหว่างแมวบ้านกับเซอร์วอลทำให้มันตัวสูง ขายาว และแพงมาก แมวไทยอย่างขาวมานีก็ขึ้นแท่นแมวแพงระดับโลก ด้วยดวงตาสองสีอันเป็นเอกลักษณ์ และอันดับหนึ่งอาเชรา แมวที่มีราคาสูงถึงหลายล้านบาท และหายากที่สุดในโลก ราคาที่สูงไม่ได้มาจากความน่ารักอย่างเดียว แต่รวมถึงความหายาก การเพาะพันธุ์ และการดูแล แมวราคาแพงเหมาะกับคนที่พร้อมดูแลทั้งเวลา เงิน และความรับผิดชอบ สำหรับคุณ แมวราคาเท่าไหร่ถึงเรียกว่าแพง คอมเมนต์บอกกันหน่อย และอย่าลืมกดติดตามนะคะ